ก็เป็นเรื่องของคุณนิวจตุพรนะครับก็โดนครับโดนศาลนะครับอาญาสั่งจำคุกสองปีครับคุณ
อ่า ครับ
นิวจตุพรนะครับคดีหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสองครับก็ชุมนุมแต่งชุดไทยนะครับแคทวอล์กราษฎรหน้าวัดแขกสีลมครับ
อืม
ก็ชี้มีเจตนาล้อเลียนแล้วก็ทนายเตรียมยื่นประกันชั้นอุทธรณ์นะครับโดยวันนี้ในวันนี้นะฮะที่ศาลอาญากรุงเทพใต้นะครับถนนเจริญกรุงศาลนัดอ่านคำพิพากษาในคดีที่พนักงานอัยการคดีอาญากรุงเทพใต้สองนะครับยื่นฟ้องนางสาวจตุพรแซ่อึ้งนะครับชาวบุรีรัมย์อายุยี่สิบสามปีครับแนวร่วมกลุ่มบุรีรัมย์ปลดแอกครับในฐานความผิดฐานร่วมกันหมิ่นประมาทปอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองครับร่วมกันฝ่าฝืนข้อกำหนดพระราชกำหนดพระราชการการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับหรือพรกฉุกเฉินนะครับร่วมกันฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานนะครับควบคุมโรคติดต่อแล้วก็ร่วมกันชุมนุมที่เสี่ยงต่อการแพร่โรคระบาดครับร่วมกันชุมนุมก่อให้เกิดความไม่สะดวกในที่สาธารณะแล้วก็ร่วมกันไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขคำสั่งเจ้าเจ้าพนักงานดูแลการชุมนุมนะครับแล้วก็ร่วมกันโฆษณาโดยใช้เครื่องขยายเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับโดยกรณีการชุมนุมแต่งกายชุดไทยร่วมกิจกรรมแคทวอล์กราษฎรนะครับเมื่อวันที่
ครับ
ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะบริเวณหน้าวัดพระศรีอุมาเทวีหรือวัดแขกสีลมเนี่ยเรียกร้องเกี่ยวกับการปฏิรูปสถาบันนะครับเหตุเกิดที่แขวงสีลมเขตบางรักกรุงเทพมหานครนะครับจำเลยเนี่ยให้การปฏิเสธนะครับโดยในวันนี้จำเลยได้เดินทางมาศาลเพื่อคำฟังคำพิพากษานะครับโดยนายกฤษฎางค์นุตจรัสนะครับ ทนายความศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับเปิดเผยภายหลังว่าศาลอ่านคำพิพากษาว่านะครับว่าจำเลยมีความผิดตามฟ้องนะครับก็พิพากษาจำคุกสามปีให้การเป็นประโยชน์ลดโทษหนึ่งในสามเหลือสองปีปรับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็ลดโทษหนึ่งในสามเนี่ยเหลือปรับ หนึ่งพัน บาทนะครับโทษจำคุกไม่รอลงอาญาโดยศาลให้เหตุผลว่านะครับเป็นการแสดงที่มีเจตนาที่จะล้อเลียนสถาบันครับโดยมีการตระเตรียมการไว้โดยขณะนี้นะครับกำลังยื่นขอปล่อยชั่วคราวนะครับจำเลยระหว่างอุทธรณ์โดยอาจจะพิจารณายื่นหลักทรัพย์เดิมที่เคยยื่นไว้ สองแสน นะครับแต่เรื่องหลักทรัพย์ต้องดูรายละเอียดแน่ชัดอีกครั้งหนึ่งนะนะครับ ขณะอีกขณะเดียวกันนะครับยังมีอีกคดีครับคือที่ศาลแขวงดอนเมืองครับศาลอ่านคำพิพากษาในคดีที่พนักงานอัยการสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีศาลแขวงศาลแขวงเก้านะครับแขวงดอนเมืองนะครับยื่นฟ้องนายพริษฐ์ชิวรักษ์นะครับหรือเพนกวินนะครับ
ครับ
ในความผิดต่อพระราชพระราชบัญญัตินะครับการชุมนุมสาธารณะความผิดต่อพรบการควบคุมการโฆษณาโดยใช้เครื่องขยายเสียงความผิดต่อพรบจราจรทางบกครับ
ครับ
และสำนวนที่สองที่ฟ้องนะครับก็คือนายชาติชายแกดำครับนักกิจกรรมและก็นางสาวสุวรรณาตาลเหล็กนักกิจกรรมนะครับนางสาวพัชราวรีธนกิจวิบูลย์ผลนะครับนักศึกษา มหาวิทยาลัยมหานครนะครับแล้วก็นายศิรภพ พึ่งพุ่มพึ่งพุทธนะครับนิสิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับแล้วก็นางสาวสุกริยาวรรณนุวัฒน์นะครับนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็นาย ภัทรพงษ์น้อยผางนะครับนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นจำเลย สองถึงเจ็ด นะครับในความผิดเดียวกันครับ จากกรณีชุมนุมหน้าสน.บางเขนครับคืนวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับแล้วก็เพื่อให้กำลังใจนายพุทธิพงษ์จาดนอกแล้วก็นายอานนท์นำพาซึ่งถูกจับตามหมายจับในคดีการชุมนุมเยาวชนปลดแอกครับโดยศาลพิพากษานะครับว่าจำเลยทั้งเจ็ดเนี่ยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา
อ่า
สามร้อยหกสิบแปด วรรคหนึ่งนะครับแล้วก็จำเลยที่ หนึ่งถึงสาม แล้วก็ที่หกครับมีความผิดตามพรบพรบนะครับการชุมนุมสาธารณะพรบจราจรทางบกแล้วก็พรบควบคุมการโฆษณาโดยใช้เครื่องขยายเสียงครับลงโทษจำคุกนะครับจำเลยที่ หนึ่งถึงสาม และ หก คนละ สอง เดือนครับและปรับคนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทแต่ว่าไม่ไม่ปรากฏว่าจำเลยที่ หนึ่ง และ สาม แล้วก็ หก นะครับเคยรับโทษจำคุกมาก่อนโทษจำคุกจึงให้รอการลงโทษไว้ไม่กำหนด หนึ่ง ปีครับส่วนข้อหาอื่นระดับจำเลยที่ สี่ ห้า และ เจ็ด ก็ให้ยกฟ้องครับ
ครับผมนะก็
ก็เป็นความเคลื่อนไหว
นะรอการลงโทษหนึ่งปี
ครับ
นะก็ถ้าไปกระทำความผิดอีกภายในหนึ่งปีนะก็ไม่ต้องรอแล้ว
ครับ อืม
นะก็เข้าคุกได้เลย
เข้าคุกได้เลย
เออเพราะนั้นก็ต้องระมัดระวัง
แต่นี่โทษสองเดือนนะครับ
ครับ